โอเคครับขอสวัสดีทุกท่านนะครับมาอยู่ผมดีเจโทน้อยไม่อย่างเฟี้ยเช่นเคย วันนี้เราจะไปดูบรรยากาศกลองยาวนะครับ ตอนนี้ก็ 5:10 นะครับผม ไม่ใช่ผมเพิ่งตื่นหรอก ล้างหน้าแปรงฟันนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมเราจะไปนะครับ นี่กับเรื่องกุญแจรถ โอเค กุญแจอยู่ตรงนี้นะครับ งั้นตัดภาพไปตอนที่เป็นรวมนะครับ ไว้เจอกันที่นั่นนะครับ นะครับเมื่อบรรยากาศแล้วต่อไปไปแล่นครับไปแล่น
ผมไงใครจะละ
ยังไงวิลลี่
จักหมื่นโทรศัพท์ตัวนี้
ฮะ
จักพัน
ยังไม่ทันหอดพัน วิลลี่ยังไม่ทันหอดพัน
โทรศัพท์อยู่ไหม
อะไร
โทรศัพท์
อ๋อ
หมดพันจะไหนไอโฟน บ่หมื่นบ่
แม่น
จักหมื่น
ถึงอยู่
หมื่นจักบาท กูถามราคาไหม
12,000 12,000ด่านมือสองอะไรมืดอยู่
เจ้าว่าเถอะเว้ย
มืดใช่ปะ
อีกรอบนะจ๊ะ
อาจารย์ว่ามีด่านไหมวะ อุ้ยรถแล่นจะเศร้าครับ ขับรถมาแล้ว ปวดเขียว เคยเห็นแล้วครับ <laughs> ช่องอะไรเนี่ยครับ บรรยากาศโคตรสิเศร้า ตอนนั้นมันมืด ถ่ายบ่ได้ครับ มาแล่นหรือมาย่าง จะรอบแล้ว เสียงเพลงเป่าแคน สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นคือปลอกแขน เบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศ
ยุง ฮะ มันเป็น ของเก่ามาหลายเอาไปโม้ กับ
สระน้ำนี่ปลาตาย ปลาตายอิหยังวะ ปลาสระน้ำ พอจะได้รอบเดียวครับ ให้ไปเบิ่งบรรยากาศ
อ้วน มึงว่าหยังให้จาน
แล่นนานแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหบรรยากาศด้านหลัง
นะครับ ที่สระน้องจกนำทีมโดย สุดยอดอาจารย์มือพิณ
โอ้ หาเว้า <laughs> ย่างได้แต่พอเพราะว่าวันนี้รอบที่สองด้วยนะ
เอากล้องเข้าไปบ่ ฮะ ไปดอก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาวิ่งที่บึงหนองจกนะครับคำว่าหนองจกนี่มันคืออะไร แต่ว่าผมได้ยินคำล่ำลือว่า
อธิบายไป
หนองจกคือตอนกลางคืนนะครับ ประมาณ6 โมงเย็นถึง3 ทุ่มเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ประหลาดอยู่ที่โต๊ะเหลืองๆนะครับ ขอบสระ ผมบอกไม่ได้ต้องมาดูเองนะครับ บึงหนองจกขอบคุณครับ
มันก็สมซื่อแหละครับ
จะมุ่งจะมุ่งจะมุ่งมามึงอ่ะ
ตกอย่างเดียวครับ
<laughs> หมดก็จะไปเลยมันจะ นี่จะนักดนตรีครับที่นี่ อุ้ย
มาล้ำฟังก็เป็น
สวัสดีครับ
นั่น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  ว่ากูแม่งติดตีอาจารย์อย่างของ
<laughs>
ว่า สวัสดีครับ นี่ยังว่าเป็น
อ่านเป็นตั้งไหนครับประกวดดาวเดือนครับ
เย้สุดยอดโอ้
เมื่อย
ยกมือมึงอย่าง
<laughs> ก็บ่ได้ยินเนาะ
ทำ
มึงว่ากูสิบอกเมียมึง
สู
สู้
แต่ดอกว่า
ทำเต็มที่ป่ะครับ
เต็มที่แล้วค่ะ
อาจารย์น้อยแบบไหน
<laughs>
ใจไหมไหม
ฮะ
มึงคุยให้ไหนการจับกล้องเขาต้องจับนะนี่
ยุ่งสูงหุ่น
คุณคิดว่ายังไงครับมาวิ่งวันนี้
ก็ดีค่ะ
อ๋อ
มาเดิน
คุณรู้สึกยังไงครับไปประกวดดาวเดือนได้เข้ารอบไปเขาเอื่นยังเกาะ
แน่นอน มหาลัย
นั่นแหละ
เราลองขอใช้บ่
ก็รู้สึก ดีอยู่ค่ะ แต่ว่าเหนื่อยเหนื่อยมาก
อ๋อคุณรู้ไหม
สงสารแม่ปลาบู
ตอนนี้คุณยิ้มสวยมากเลย
โอ้
กูปากว่าออกสัว
ใจละลายเลย
เจ้าอาจารย์โหบุญเจ้าสร้างให้ได้เบิดพูดไปหาบักบิ๊กไปหาบักบิ๊กคุณไป
อ้วนอ้วน มึงเคลียร์น้ำมันหลงสิเบาน้ำมัน
ไปหาบักบิ๊ก
เมื่อนั้นคือขากันในกลุ่ม
ใส่เกือบเล่นนี้แล้ว
หรือเคลียร์
ไปหาบักบิ๊กคุณ ไปหาอีแพ้วไป ยังไงไว้เนี่ยสื่อมวลชนยังคือมาสาดเดี๋ยวนี้ สัมผัสประทับใจแบบ
เขาอ้วนอยู่ดีแล้ว
ห่วยห่วย
โอ้รุ่นใหม่
โอ้ดีครับโอ้
นี่มือพินครับ
กล่องมันดีดีป่ะ
คุณแน่
หาเวลาว่าง
พี่หน่อย
ฮะ
สัมผัสพี่หน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวนึกก่อนนึกเข้าออกก่อน <laughs> นึกเข้าออกก่อนถามเขาอย่างเดียว อ๋อคุณมีความรู้สึกยังไงมา วิ่งในวันนี้ครับเห็นเนาะ มาทางว่าเถอะถามมัน อืมกั้นใจละ <laughs>
นั้นเดินนั้นเดินตุ๊กนั้นนะว่าดันหนานั้นนะ
เนี่ยเขาขึ้นหนาส่งบซวงเนี่ย ป๊าด <laughs> นั่ง นั่งตัดเบิดมือแล้วมันเนี่ย บอกแล้วครับดุริยางค์เขาเป็นกันเองครับ มีความม่วนซื่นมีความฮา โอ้รู้แล้วสัมภาษณ์ผู้ใด เขามีอันชาวต่างชาติวะ แล่นก่อนครับ <laughs> ย่างมา3รอบแล้วยังบ่ทันได้แล่นนำเขาอยู่ บ่แม่นว่าผมแล่นหนีเขาเด้อ เขาแล่นหนีผม
จำ
แปรตาย
เป็นหนาไง จำหนากูไหม เฮ้ย ไอ้ช่วงที่ของแต่งหนา2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงครึ่ง3 2 ชั่วโมงครึ่งเขาแต่งหนา30 นาที
คุณมีความรู้สึกยังไงครับในการประกวดดาวเคราะห์ในวันนั้นครับ
ตามสแต็กว่ะ
<laughs>
<laughs> โบลิน แล้วก็ดีนะ เป็นประสบการณ์ที่เยี่ยมนะ เราก็คิดว่ามันเป็นกิจกรรมที่very good รู้
ฝาก
เนี่ย
ฝากถึงน้องๆที่จะมาเรียนที่นี่หน่อยครับ
ใช่ใช่ น้องๆที่ไปเรียนที่นี่นะ
อย่ามาเด้อสูมัน
ไม่ต้องคิดมาก
<laughs>
มาก็แทงปลาไหลก่อนนะอันดับแรกฝึกแทงปลาไหลมาก่อนนะเดี๋ยวมันจะเจ็บหน้าขานะ แล้วก็ตั้งใจเรียนมาเอาวิชาเราต้องใจเอานะถ้าใจไม่เอานี่มันหนักเหมือนกัน
นี่
อาจจะไม่จบนะน้องๆนะ ฝากถึงน้องๆด้วยแทงปลาไหลไว้ก่อนอันดับแรก
นี่ <laughs>
เดี๋ยวหน้าขาจะได้สร้างความแข็งแกร่งให้หน้าขานะ
เขาติดหนี้อาจารย์อยู่เท่าไหร่ก็
เราติดนี่อาจารย์อยู่ตอนนี้ก็ประมาณ1,000
<laughs>
กว่าๆนะ ถ้าไม่รวมวันนี้ก็1,000นะ
โอ้พันกว่าเลยจ้ะ
แย่
ตาย แปรตายมา
ฝากถึงอาจารย์สวยเลยนะ skill ก็ซ้อมเยอะๆนะเดี๋ยวมันจะไม่ทันเพื่อนนะ
<laughs>
พูดตัว skill skill อย่างนอก skill ลำเพลิน เอ้ยมีอยากแม่มยังกับภาษาเพิ่น ปีนว่างยีก็ได้ทำภาษาพิมพ์ ยอดดีก็เป็นเรื่องนี้
ทุกท่านได้เลย อาจารย์รุดได้ไหม อาจารย์รุด อาจารย์รุด
แรงว่าพี่ผู้ใดได้
<laughs> เขาอยู่สัมภาษณ์นะครับ ไปสัมภาษณ์ ชาวต่างชาตินะครับ เขาเป็นรุ่นพี่ผม1 ปีนะครับผม โอ้สู้ๆผมเปิดเพลงเดอะล็อกแลนด์เลยจ้ะนะ โอ้ เฮ้าเป็นอย่างทั่วลำโพงมานำวะ อันนี้ กำลังนึกอยู่กำลังนึกคำถามอยู่ <laughs> นี่ โอ้ยจะบอกแต่เขาถอด <laughs> นึกคำถามในตัวอยู่เดี๋ยวเพิ่ง สวัสดีครับพี่แพรวา
สวัสดีค่ะ
<coughs> พี่ เป็นไงมาวิ่งในวันนี้ พี่มีความรู้สึกยังไงครับ <laughs>
รู้สึกยังไง วันนี้เหรอ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมครับ
ตอนนี้
ใช่
เหลือนิดเดียว
เวลาซ้อมล่ะ
อะไร
เวลาซ้อม
สอง
<laughs> เดี๋ยว เวลาตีกลองเจ็บมือไหม
ตีกลองเจ็บนี่เหรอ
ใช่
อ๋อ ตอนนี้ไม่เจ็บ
นี่ แข็งแรงครับขึ้นบ้านเขาบอกว่าเขาไม่เข้มแข็งครับ จานวิลลี่ อ๋อกล้องมันกลับมันหรอเลยสั้น กูสั้นหมดเลย มูเสียไปใส่หมด อู้อาจารย์สนิก
ฮะ
อู้คลิปเจ้าดังในติ๊กต็อกไลน์เจ้าสีซ้อ
โอ้
นี่ครับคนสีซ้ออัน
ดังบ่ดังบ่ดีนี้เศร้าเศร้าดังไป
ยัง
อืม
สีซ้ออัน
ลง YouTube เรื่อยๆอยู่
ไร่ลำเพิ่นแม่ฮันนี่ครับ
บ่
ของกปสครับ
ติดตามได้เด้อครับแม่ใหญ่ฮันนี่ศรีอีสาน
นี่ละมือซ้อ
เนี่ยครับ
กปส
จดๆครับ
ครับครับ ให้เรียนเถาะ
<laughs> อ๋อย่างสัมภาษณ์ไปเรื่อยๆจนลืมแล้วก็ได้เรียนอีก2 รอบถึงบ่ ฮะ อันไหน ลง YouTube แล้วก็ลงเฟซ ฮะ โอเคโอเค คนดังเฮาไปได้บ่ โอ้ดีเด้ ดาราครับดารา
เฮาเงินเด้โท
<laughs>
ตัวเฮาออกซอง
ลิขสิทธิ์อีกแล้ว
เออ เมื่อยว่าอยากนอนแล้วเด้
เป็นไงไปนั่นน่ะออกรายการมา
ตอนไหน
เอ้าคือว่าไปออกรายการ
เฮาตัวซื้อเฮาขี้คร้านมาแล่น
อ๋อ
เออ
อาจารย์มึงไปแล้วครับ
โอ้ยเมื่อยเว้ย
เป็นไงความรู้สึกแรกๆตอนมาแท่งปลาไหลมือนั่น
ไปก็
คนเดียว จะเลยนะ
บ่อยากลุกเลยเฮาเมื่อนั้นจนได้เข้าโรงบาลเนาะ บ่ได้เข้าโรงบาลเข้าคลินิก
ไปคลินิก
ไปฉีดยาคลายเส้นเลยมันเส้นมันเจ็บแรงนะ
คือได้ข่าวว่าไปร้านอาบอบนวดอยู่
ฮะ
<laughs> คือได้ข่าวว่าไปร้านอาบอบนวดอยู่
บ้าบ่ไผว่าไว้
ฮะ
ไผพาว่า
ไปอยู่ว่าทำไงอยู่บ่ก็บอกไปร้านอาบอบนวดอยู่ <laughs>
เมื่อยเว้ยตัวจักรอบแล้วโซ่
ฮะ
ตัวจักรอบแล้ว
สัมภาษณ์จนลืมแล้วนะเดี๋ยวดิได้ย่างอีกรอบนึง
เขาถามมันหมอลำอามบ่นี่
ฮะ
พระเอกหมอลำใจเกินร้อยนี่
นี่
ไม่มีคำตอบ
อ้าในกล่องคือ
หาเว่าไปทั่วดิพ่อใหญ่บอยศรีชัยว่าพ่อใหญ่พนัก
คนเสียอาม เออ
หัวหน้าบอยศรีชัยแล้วสิว่าอั่น มันมาสมัครแต่หึงเด้อสิว่าจั่งซี้เด้
สมัครกันเลย
สมัครเป็นพระเอกหมอลำนี่แหละ
อ๋อใจเกินร้อยบ่
<laughs> เว้าซื่อๆเด้อล่ะ
<laughs>
ตัวคือมันถ่ายเอาวะเฮาบ่ให้มันเด้
โอ้ไม่ได้ลงโดนแล้ว
บ่
<laughs> ห้องมาทายไว้แล้วนะ
หูอื้อพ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 อบ่ พอแล้วเนาะ
หืม
พ่อจังหวะดูห้อง
พ่อเลยวะ
พอแล้วเด้เฮา
พอแล้ว4 รอบแล้วมื้อนี้
ซื้ออั่นกาแฟเพิ่นพอให้เพิ่นได้เอาเงินไปซื้อบ้านได้ป่ะ
เมื่อเราขายเบิดมื้อเบิดคืนอยู่นี่เด้อเนาะ
โอ้ย่างไปรอบที่5ตัวเนี่ย รอก่อนรอหมู่ก่อน ย่างแม่งอีกรอบหนึ่งแล้ว <laughs> มึงในคลิปนะครับผมย่างจากรอบแล้ว สัมภาษณ์จนลืมไปแล้ว ว่าของย่างเท่าใด บรรยากาศครับ กินจ้อยๆ มันเย็นดอกมึงหน้าหูเหี้ยแตกอยู่นะ ร้อนอ้าวนะครับบรรยากาศฝน มีหยังหลายครับมาเรียนครับ สู้ๆครับผู้ใดมาเรียนดุริยางค์นะครับอันนะ ที่เขามาเรียนดุริยางค์นะครับ ทุกเอกนะครับ บ่ว่าจะเอกพิณเอกหมอลำเอกหยังยกเว้นเอกทางสตริงนะครับที่บ่ได้มาเรียนคือเรา <laughs> พื้นบ้านเข้มแข็งนะครับเราต้องมาเรียน อาจารย์ คุณยัง <laughs> ผมหยุดอยู่บ่ล่ะ สะพาน โอ้พูดแล้วบรรยากาศด้านหลัง ศิลป์อีสานครับศิลป์อีสาน ขึ้นบาปเร็ว <laughs> การตัดต่อย โอ้เพิ่นใส่ด่างบ่วะ ผมย่างหารอบครับ <laughs> โอ้โหพากันอยู่ที่สะพานหมดแล้ว ไปกันต่อเรา อุ๊ย โอ้ยร้อน ร้อนแรงครับ ผักกะมา ผักกะมาอัน ผู้สาวครับผักกะมาผู้สาวครับ สาวเอื้อยครับ เอื้อยพินสมแม่นบ่ครับนี่ฝากช่องนำฝากช่องนำ ไปติดตามให้แหน่เด้อครับเดี๋ยวขึ้นว่า เห็นยังครับ ฝากไปกด Subscribe นำด้วยครับ เอื้อยพินสมนะครับแม่นบ่ อุ๊ยปลาอู้ปลา อ๋อจนเอาโทรศัพท์โดดลงน้ำแล้วปุ๊บเลย <laughs> ภายใต้น้ำ <laughs> ใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดแล้ว จะตัดภาพไปตอน ผมฮอดแล้วนะ
มันก็อย่างคือห้องมันก็ยังเฮาเลยนะ
ขอสัมภาษณ์ อ่ะ สาวพลอยแหน่เด้อครับ มีคนขอมาหลายครับ
สาวพลอยไก่ยับหาสาวพลอย ให้ไปพุ่น
โอ้ยไก่ที่ดีวะ
อิหยังอะ
เมื่อยเปล่าครับ
ยังครับบ่แม่นดอก
<laughs> เวลาเขาคน <chuckles> หมายหัวผมไว้แล้วครับครับทุกคน <chuckles>
สู้เป็นหยัง
เป็นจั่งใดครับ
บ่เมื่อยย่างเอา
อ๋อ ตีกลองเป็นจั่งใดครับเจ็บมือบ่ครับ
เจ็บ ตอนนี้ก็เจ็บอยู่
ตอนนี้เริ่มทัน นำทันหมู่ไปครับ
ทันอยู่ พี่รักสอนแล้ว
อ๋ออุ๊ยอ้ายรักตัวเนี่ย
รักดีครับ
โอ้ได้ออกกล้องเลย
โอ้ย วาสนาได้ออก วาสนาบัดเนี่ย ออกกล้องจัดโทษ
<chuckles>
เอาไปใช้ เอาไปใช้ใช้ที่วัฒน
โอ๊ยมาแบบบ่ได้นึกคำถามเลยส่งกันมา
อย่าไปลบหลู่กูบอกไอ้
<chuckles>
ไปยังกูเชื่อกูแน่ ไม่ยังขอ กูบอกกูสู้กับชื่อแน่ที ไม่ยังขอ บอกไม่นะ กูมีแนว สัมผัสพ่อใหญ่ขายน้ำเนี่ย
ไปร้านขายน้ำไปไหม
สัมผัสแล้วว่า เบิดจักอัน ไล่ได้ต่อเดือนนี่ได้หลายบ่
พากันจ้องเบิ่งเลยติ
คนหนึ่งคนบ้านผม
โอ้พ่อใหญ่ครับขอสัมภาษณ์แหน่เด้อครับ
ครับผม
อันมานี่ได้รายได้หลายบ่ครับ
บ่ซื้อกัน 100 200แหละครับเมื่อนั้นไม่ให้ไป80
<chuckles>
บาทครับนัดล่าสุดฝนตกหมู่บ้านผมมาสโลอยู่ผู้เดียวครับผม อยู่หน้าบันไดวิไลไปใส่เบิดวะ
<laughs> นี่แหละครับความหวังของพื้นบ้าน <chuckles>
อ๋อครับผมกับความหวังดุริยางค์กับความหวังของผมกันครับ
อา
นโยบายทางร้านครับดุริยางค์ไม่เคยทิ้งผม ครับผมขอบคุณครับผม
<laughs>
ล่าพิเศษ
ฮะ
นี่
<chuckles>
สุดยอดคนนั่งอยู่เจ้าไปสัมภาษณ์เบิดเลยความ
เฮ้ยเดี๋ยว
รู้สึกมื้อนี้เป็นจังไดเออ
หัวหน้าคอยได้นั่น ไอ้เป้เมืองพ้นได้
โอ๊ยมีสัมภาษณ์แล้ว อย่าแอ้มเด้อ <chuckles>
โอ้มึงก็เดี๋ยวมึงก็ผ่ามันหมด
สัมภาษณ์มันทุกคนความรู้สึกมื้อนี้เป็นจังได
พี่แม่มา
ฮัลโหล
เป็นไงบ้างครับวันนี้ <laughs>
สวมแขวอ่ะ
ตีนข้าข้อสันติ
<coughs>
วันนี้
วันนี้ ไม่เข้าก็ได้ครับ วันนี้เหนื่อยไหม
ตอนนี้ไม่เหนื่อย
อ๋อ
บักอ้ำไม่เหยียบแล้วเนี่ย
ส่งกันมาครับ แต่ละคนครับ
เกิดแม่งบอกแล้วผมมีแนวลงตัวอาจารย์ลูกเมียเบา ออกทั้งเทปไม่ได้ออกสองนี่
สัมภาษณ์อาจารย์คีย์บอร์ด
ว่าจังไดครับ
ให้เยอะ
สวัสดีครับผม
เป็นไงครับได้ไปออกงานไหนเนี่ยบ่ครับ
โอ้ ผมมีงานวันที่ 22
งานหยังฝากไว้เลย
งานหมอลำซิ่ง มี 12 ตุลา 23 แห่เช้า 24 งานยามแลงครับ
เจอกันได้ที่ไหนครับ
เดี๋ยวค่อยไปครับ เจอกันได้ที่ร้อยเอ็ดครับ อำเภอหยังเกาะ ทวัด อำเภอทวัด
เราจะมึงนะครับฝีมืออาจารย์นะครับ เก่งระดับโลกครับนี่อาจารย์มือโหวตครับ
ครับสวัสดีครับผมก็รู้สึกขี้เดียดที่มาเป็นเกียรติในวันนี้นะครับ ฝากติดตามซ่องกันงูเขียวเกี้ยวหัวนะครับผลงานเพลงแรกครับไอ้ค่อยเสียงน้องเดียกตาครับ เอาชีอองฝากต่อ
สวัสดีครับผมมือแซกครับผมแซกโซโฟน ขี่เดาไปเองนี่แหละจาก ขอฝากผลงานเพลงนะครับเสียงดังตำรถตำถาดน้องครับ
ครับฝากกันผลงานเพลงกัน หอหำตับประตูโค้งด้วยครับ
นะครับบรรยากาศเป็นกันเองครับ
ปิ้งหมาปอนน้องด้วยครับ ตับประตูโค้ง